สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำบุญหลักบ้านค่ะ คุณแม่เป็นคนขับค่ะ วันนี้เปลี่ยนตากัน เตรียมน้ำอมน้ำหอม ค่ะมีอาหาร เพื่อนๆก็กำลังไปค่ะ บรรยากาศทำบุญหลักบ้านค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาสาดก่อน
นั่งนี่ปะ
เอา เอาตะกร้าจองไว้ เดี๋ยวเราไปเอาสาดมา
หมายว่า โอ้แปตาดอยู่รถป่าห่ม เออ
ค่ะได้สาดน้ำปลาโฮมค่ะ ล้างค่ะ
โอเคใส่น้อยๆก็ได้ดอกลา
จ้า
ก็ได้เรื่องพี่น้องนั่งเพราะว่ามันจะล้นวง
นะ
ว่างกันไปก็ได้ว่างได้
กระทงหนางัว
นะครับว่างไปเลยว่างเพราะว่ามันจะล้นวง
เอาแม่ไปใส่
มันล้นแล้ว
ปูตั้งไว้ทั้ง
นะครับปลามากกวดหน่อยพี่น้องมากกวดนี้ก็ต้องลงมาสองสามขวดนะครับ
นี่ก็ได้เนาะ ตา
แล้วก็เลย
ใส่บาตรค่ะ
ล้นวงนะครับ
อันนี้เป็นภัตตาหารค่ะ แม่เอากระทงหนางัวไปใส่
แม่เตียวกับคู่กับมึงแม่เตียวไป
แม่เอากระทงหนางัวไปใส่ ทำบุญค่ะ บ้านเฮาค่ะบ้านนาคำน้อย อันนี้สิ ครบทั้งสี่หมู่ค่ะ พุ่นกับ ครูเฮาอยู่พุ่น
ก็ถือว่าพี่น้องบ้านเฮานะครับทั้งสี่หมู่บรรยากาศ มีโอกาสอันดีนะครับได้ร่วมทำบุญนะครับร่วมกัน
ค่ะ
อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ
ข้าวดำข้าวแดงค่ะกระทง
เพราะว่าเป็นการบ่ได้ว่าว่าบ่มาเนาะ
เอาบรรยากาศใส่บาตรค่ะ
เป็นมาเนาะได้มาทำบุญ เฮ็ดให้กับพี่กับน้องเฮา ได้เกิดความสบายอกสบายใจนะครับ ปัญหาเรื่องราวต่างๆมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะครับการเกิดแก่เจ็บตาย
แม่
นะครับคนในโลกก็ต้อง
แม่จกน้ำแน่
มีโรคมีภัยมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะครับพี่น้องนะครับเป็นธรรมดา
ค่ะ
ของ ชีวิตนะครับของมนุษย์นะครับแต่เราก็จะไปคิดอย่างไร นะครับวันนี้ ถือว่ามาร่วมกันทำบุญ นะครับน้ำกันนะครับอีกเทื่อนึงนะครับตึ้งซีดูเอา นะครับได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ
อีกแล้ว
โอ้พี่น้องกันมามากหน้าหลายตาเนาะเป็นเส้นทางเปิดเส้นทางให้เด้อบ่ได้ ปิดถนนเนาะ พยายาม ดูแลเบิ่งรถเบิ่งล่าสวนไปสวนมานะครับ แล้วลังเทียกับมาบักซ่าการที่กันรถล่าอะไร เอากระมัดระวังเอาเพราะว่าเอาไม่ได้ปิดเส้นทาง
โอ้ดีได้ตกลงของเขา
ร่วมทรงหมู่บ้านค่ะ
ราคา นะครับ มานะครับเพื่อ หลังจากที่เพิ่นทำพิธีเสร็จเขาก็จะไป ตั้งไว้นะครับ
ค่ะ
สี่ ทางสี่ทิศของหมู่บ้านเฮาทางเข้าทางออกทุกสี่ทิศนะครับเป็นการจัดเตรียมไว้หมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับก็มีดินเหนียวแน่ ปั้นงัวปั้นกล้วยปั้นสร้างนะครับปั้นหลายแนว ดินเหนียวเบิดไปกระสอบหนึ่ง
ปั่นงัวปั่นสร้าง
หมู่บ้านเนี่ย เตรียม
งัวปั่นควายปั่นสร้างค่ะ
ไว้นะครับ กับพี่กับน้องเฮา เพิ่นก็
น้ำมาร่วมกันค่ะ
เฮ็ดไปตาม พิธีการนะครับที่เพิ่นไป ศึกษามานะครับเพื่อนำมาเฮ็ดพิธีพี่น้องบ้านเฮามีความสบายอกสบายใจ เบิดมื้อนะครับคืนนี้
ค่ะมาจุดธูปจุดเทียนค่ะ <laughs>
ทุกการนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับเป็นว่า
มาท่านแม่พอดี
เฮาก็มีระเบียบนะครับข้อบังคับอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ.
กับรักบ้านเฮาค่ะ
2555เนาะ มันโดนหลายปีก็เลยลืมนะครับพี่น้องเฮาก็ เฮ็ดไปก็มีลืมนะครับ ลืมเข้ามานะครับเฮ็ดใหม่
มาแล้วค่ะ แบ่งกำลังแบ่งน้ำยา บรรยากาศใส่บาตรค่ะโอ้ ยายหน่อยกับมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นจุดธูป บูชาปู่ย่ารักษาหมู่บ้านทั้งสี่หมู่ของบ้านนาคำน้อยค่ะ มาทำบุญบ้านเราค่ะ บรรยากาศ
ตื่นเต้นจนนอนบ่หลับ
โอ้ธูปใหม่ พ่อกำลัง
ปะโต
ให้น้ำมนต์ค่ะ
อุวาติโหตุสัมมหายานะโมพุทธานะโมตัมมัญญานะโมตังอัจฉริยะเอตาภุรุภุรุสัมมหายาอัตตาอุลังอัตตาอุลังเทวุอุลังอมะอุลังมหาอิติอุลังวะ
เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
โหติอุลาอุลาอุลังมหาอุลีอุลังสัพพะสัพพะยิมาอุลังมหาสัพพะยิ โอตาอุลังอุตตะอุลังปัจเจกอุลังอาระหันตาอุลังสัพพะอิมิตาอาระหันตาอุลังสัพพะโลอาติปะอิยานังอุลัง สัพพะโลอาจายานังอุลังเอเตลังเอเตลังอุเอละเอลา สัจจา เอละตุวัติโห ตุสัมมหายามนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเยะอิตังภุรุภุรุสัมมหายาปัสสะภาจาโลสัจจตัมมาอุปาวะอิวะอิเลอิเลวะโลตาสัยโล อุเอเอ อิยะ อะ อาทาอา ยะโสอิมหานะมะมะอิมะหิอิยะอัมมะอิอัตตมะมะเอทาเอตาตา ทาตาอาตันอิอโนตุอาลันหาจะตุอะหายะเอเทวาอาตันอิมหาโย ยะหายะหาอันอะพลาอังอะลาอุทังอุทันวะอะเออิตามะยะเอมาโห ลันตา เนตาเอตาตัพพะเอโตเอมะยะตะโล ตุเออะอาวะอิตาจาเย จาเอเทวาวามหิอิหาสุอิตายามหาเทวาอิมาละเย เทระวะละวัน วะวะลาวะอิโต อะลาลาตะเอเทวาสัพพะสัพพะสัพพะพุทธพุทธาพุทธายะอิละละอันตา สัพพะ พระอาตาโต ตุเท โอมะเอละปุริตายะยายาตะเอตาตังวะปุริอาเร
กะว่าจังซั่นล่ะเจ้าค่ะ
อาโลกิตา
กูนี่เป็นหลานท้าวจตุโลก
มหาโอมาท
นับว่ากูมีโศกิก่อเหตุก่อร่างกูหากเดินตามทางสรรหาแท้ๆกูจะกัดอยากแก่
จะปะเทอะละ มะ ไท โส
ใส่น้ำมนต์ไปแล้วค่ะ
กูนี่แหละคือองค์ลูกพระพรหมสีหน้าน้องชายลาคืออีสวนหน้าล่าง
พ่อไม่ เอาลงไปเอาลงไปไหนล่ะ
คือนาย ตา
ลงไปไหนล่ะ
เสียเป็นตัวเด้อมันบอก
อ้าวไม่อ่ะ เดี๋ยวเราไปวันสำคัญนะ
ของขลัง
เดินมัน
ผู้ปัจจัยถวายเอาบาตรเข้ามาเอาบาตรเข้ามาว่าถวายท่านนี่บัดก็ได้เข้ามาซะ เอาบาตรเข้ามาเลี้ยงไว้บาดนี้ เอา
มาทางนี้นะแม่
หลังจากถวายเทท่านแล้วจังสิสวด
ของดีเด้ของดีเด้มันธรรมดาเด้
พระน้ำมนต์ต่อไปอีกรอบนึง
น้ำตาเทียน
ที่นี่เอาของไปก็เรียกเอาเลย
ให้น้ำตาเทียนค่ะ
แสง
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาปาด
เฮ็ดหยังกับ
ไอ้นี่ลามมาไปตั้งแต่
เอาไปเฮ็ดหยังวะนี่แม่
เอา
ตั้งนาเพิ่นน่ะ
แม่ก้นยอดนี่แม่
เอาบาตรเข้ามาบาตรเข้ามาเลย
อยากได้
หลังจากถวาย ปัจจัยพระพุทธเจ้าแล้วเขาจึง
โอ้รับแดดเลยค่ะรับแดดยามเช้า วิตามินดีเลย ไปแล้วกล้อง
ทุกคน
ปัจจัยอีกค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วสาธุแม่ใส่ไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน
เอาอย่าน้ำแม่อย่าน้ำ
อย่าน้ำพันยาทาเหรอ
ติสา เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปัตตังตุมังอิปเมวะสมิจจันโต
อย่าน้ำค่ะ
สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะโตยะถามะนิโชติระโตยะถา
วิวัชชั
จันโท
นตุสั
นะ
สาธุ เอาจบแล้วให้ยาได้ <laughs> สงสัยชาวบ้าน <laughs> พาจบ แม่นยาค่ะ ยารอบสอง
โอ้เพิ่นให้น้ำมนต์เด้ล่ะ
น้ำมนต์มาอีกแล้วค่ะ <laughs> รอรับน้ำมนต์ค่ะ
ให้แม่ครัวว่าเด้
<laughs> ได้น้ำมนต์นะคะ
ครับ พระเขาว่างมีบ่เนาะพระเขาว่างมีบ่ คันว่างก็เอาเขามาให้ทางพระคุณเจ้ากัน
ค่ะ เงียบพิธีอีกแล้วค่ะเขาเสียไปไว้ทางสามแพร่งค่ะ
ตาผูกแขนกาแบ่งกันนะครับผมว่ากับแบ่งไป
อยากได้น้ำมนต์ค่ะ
ได้เรื่อง ตู้ที่สองที่สามแล้วก็เอาไป ต้องผูกแขนกันด้วยกัน เป็นความเป็นสิริมงคล บ่ไปผู้เดียวบ่เป็นการ ไปตัวไปตั้งแต่มา เท่าที่ สมาชิกในครอบครัวเนาะแต่กันเป็น
ไปบ่ได้
ครับขอได้พี่น้อง น้ำมนต์ให้เอาเด้อ ค่อยๆให้เอาพี่น้องค่อยๆให้เอา บ่เป็นเต็มขวดก็ได้นะครับเพื่อพ่อได้ไป หด ใส่เพิ่มหัว เพิ่มใส่หัวให้ครับ ลูกกับหลานกับสมาชิกในครอบครัวเฮา บ่ต้องเต็มขวดก็ได้นะครับใจเย็นค่อยๆไปได้ก็ได้ ค่อยๆครับท่านได้แล้วได้แล้วก็ออกมาเด้อ ใจเย็นพี่น้อง
ไปแน่เด้อบัดนี้นี่ อันนี้เลยบรรยากาศเอาน้ำมนต์ ไปแน่ออกไปแน่
แม่ตักให้ลูก
เอาบาดีสิได้ทุกคนนี้บ่ต้องยากกันแม่เขาตั้งมาที่ได้เขาแบ่งกัน ไอ้มันมีตัวเอาสินก็ยังมาพูดได้แล้ว เอาให้เป็นคู่กันเด้อให้บ่ได้จะมาถามหลวงพ่ออีกเพิ่นจะให้ไหม
ป้าตักใส่นี่แน่ลูก
บ่เป็นแขกก็ได้บ่เป็นแขกก็ได้ไว้เป็นคู่จังไดก็ได้แล้วแต่ใจ
ไปผู้แขนได้อยู่ โอ้
มาพุ่น
ค่ะ
เอาลงมาลง
ขออนุญาตค่ะ
มาเอาเป็นตุ้ม
นะครับ
หลาย
ใส่ฝ่ายผูกแขน
บายผูกแขนที่ทางพี่เด้อ
ได้แล้วค่ะ
บายผูกแขนกับพุทธลา
แล้วค่ะ มาค่ะ
เอามา ทีละสองสามจุดนะครับ
ได้น้ำมนต์ออกมาแล้วค่ะ
ไป ที่ตรวจก็ได้เด้อ พ่อได้ไปพ้น ว่าไป
เรียบร้อยเอาน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์
เที่ยวลูก
เอาพ่อขอจักเส้นนะคะ
นะครับ ไปพ้นใจ
วางไหนไปเดี๋ยวมาเอาขวดมาให้เอาเนี่ยเพราะว่ามันหลายอยู่
ไปหัวลูกหลานนะครับ ไป เอามาได้ทุกคนเล่ยพ่อได้มาเนี่ยใจเย็นใจเย็นได้ยาก
นี ขอบคุณค่ะ ได้ฝ่ายผูกแขนแล้วค่ะ
นะครับได้ทุกคนนั่นแหละนะครับเหลือหลายอยู่ ตัวพวกกองอยู่บ้านเพียงนี้เพราะว่าเป็น
ให้เอาค่ะ ให้เอาขวดน้ำมนต์ค่ะ
เราเป็นอะไรก็เป็น
<laughs> ธงมาแล้วเขาก็ต้องไปวางไว้สามแพร่งค่ะ ไปวางไว้ที่สามแพร่งค่ะ เขาก็มาวางไว้ทางสามแพร่งค่ะ กลับไปเขาเห็นบ่
เห็นบ่ท่านเห็นแต่เทียน
เทียนมันเป็น ไปหรอบ่ เทียนเขาเนี่ยน้อยทางสามแพร่งค่ะ
ภาษามานำแน่
ปักถูกปักเทียนค่ะ แล้วก็ โอ้ยเทียนลม แล้วก็หยาดน้ำค่ะ เป็นสุดท้าย ฝากแม่ธรณีไปค่ะ